สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปจ่ายตลาดมานะคะ ของแพงมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เนื้อสัตว์มานะคะ วันนี้เราจะพามาดูราคาผักกันนะคะว่าแพงขนาดไหนนะคะ ช่วงที่น้ำมันแพงแล้วก็ก๊าซแพงนะคะ จะมาดูคะน้ากันค่ะ คะน้าตัวนี้นะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ อันนี้ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ สองยูโรเก้าเก้านะคะ แรดิชค่ะ แรดิชนี่นะคะ แต่ลูกใหญ่นะคะ อันนี้จะถูกหน่อย แรดิชเนี่ยถูกนะคะ กินอร่อยด้วยช่วงนี้นะคะ สิบสองลูกค่ะ ประมาณสิบเจ็ดบาทนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สองขีดครึ่งนะคะ ลูกใหญ่ๆสวยๆอยู่นะคะ แต่ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะ เพื่อนๆ สี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาท ต่อไปต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็จะขายเป็นกำเนาะ เนี่ยค่ะ กำเท่านี้นะคะ ประมาณ สิบแปดสิบเก้า บาทนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าราคานี่ก็จะขึ้นอยู่กับ แล้วแต่ว่า เอิ่ม ร้านไหน ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ซื้อร้านใกล้บ้านค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ถั่วงอกค่ะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ถั่วงอกนี่จะตกอยู่ที่ สามสิบบาท นี่นะคะ ของ สามสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดล่ะคะ ผักสลัดนี่สองหัวนะคะเพื่อนๆ สองต้น ประมาณ สามสิบบาท ราคานะคะ หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้านี่เขาจะขายเป็นหัวเลยนะคะ ไม่ขายเป็นกิโล หัวนี้ตกอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ ประมาณ แปดสิบเซนนะคะ แตงกวาค่ะ แตงกวานี่ไม่กินไม่ได้เลยค่ะ ของชอบลูกๆนะคะ แตงกวานี่จะอยู่หัวละประมาณ แปดสิบเซนนะคะ ก็จะประมาณ สามสิบบาทนะคะ ลูกหนึ่งนะคะ แตงกวา เนี่ยค่ะ ของที่ได้มาทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้น้ำมันแพง ของแพง เนื้อแพง ก็ทานผักกันเยอะๆค่ะ จะได้ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้มาสั้นๆค่ะ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆค่ะ